ผีเฝ้าถ้ำเขาอังคาร ผมชื่อต้อม เป็นนักโบราณคดีรุ่นใหม่ไฟแรง ที่เดินทางมายังเขาอังคารพร้อมกับทีมงาน เพื่อสำรวจและจัดทำแผนที่ถ้ำโบราณใต้ภูเขา เราได้รับอนุญาตให้เข้าไปสำรวจถ้ำที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นที่เก็บสมบัติและวัตถุมงคลเก่าแก่ ซึ่งโดยปกติแล้วจะไม่มีใครกล้าเข้าไปลึกนัก วันที่เราลงไปสำรวจเป็นวันที่ท้องฟ้ามืดครึ้ม ผนังถ้ำเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อย ที่ดูคล้ายรูปปั้นประหลาด เงาที่เกิดจากแสงไฟฉายวูบวาบทำให้บรรยากาศดูอึมครึมและชวนขนลุกตลอดเวลา ขณะที่ทีมงานกำลังวุ่นอยู่กับการวัดพิกัดและบันทึกข้อมูล ผมสังเกตเห็นทางแยกเล็กๆ ที่ถูกปิดทับด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ และมีเถาวัลย์ปกคลุมหนาแน่น ทางนี้ไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อน เสียงในใจผมบอก ผมรู้สึกเหมือนมีแรงดึงดูดประหลาด ให้ต้องเปิดทางนั้นออก เมื่อเราช่วยกันเลื่อนก้อนหินออกไปได้สำเร็จ อากาศเย็นเยียบกว่าเดิมก็พุ่งเข้าประทะ ราวกับว่าเบื้องหลังทางแยกนั้น คือห้องโถงขนาดใหญ่อีกห้องหนึ่ง เราเดินเลียงหนึ่งเข้าไปอย่างระมัดระวัง ห้องโถงนั้นกว้างใหญ่ผิดปกติ ผืนผิวเรียบเนียนผิดธรรมชาติของถ้ำทั่วไป และที่กลางห้องโถงนั้นมีแท่นหินแกะสลักคล้ายบัลลังก์ตั้งอยู่ บนแท่นนั้นมีไหโบราณขนาดใหญ่ตั้งเด่นเป็นสง่า รอบๆเต็มไปด้วยของมีค่าโบราณวางระเกะระกะ นี่คือสมบัติที่ชาวบ้านล่ำลือ ทันทีที่เพื่อนร่วมทีมคนหนึ่งเอื้อมมือไปแตะไหใบนั้น หยุด เสียงทุ้มต่ำดังก้องมาจากความมืดด้านในสุดของห้องโถง มันเป็นเสียงที่แหบแห้ง เย็นยะเยือก ราวกับเสียงที่มาจากส่วนลึกของโลกบาดาล แสงไฟฉายของเราส่องไปไม่ถึง แต่ความรู้สึกหวาดกลัวก็แล่นเข้าจับขั้วหัวใจของทุกคน ใครนะ่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ หัวหน้าทีมตะโกนอย่างกล้ากล้ากลัวกลัว ไม่มีคำตอบ แต่สิ่งที่เราเห็นคือเงาดำทะมึนขนาดใหญ่ ค่อยๆเคลือบคลานออกมาจากมุมมืด เงาของมันไม่ได้สะท้อนแสงไฟฉายของเราเลย มันดำสนิทราวกับเป็นหลุมดำเคลื่อนที่ เมื่อมันเข้าใกล้ เราก็เริ่มได้ยินเสียงหวีดหวิวเบาๆ คล้ายเสียงคนกระซิบจากรอบทิศทาง พวกเจ้าบังอาจ ล่วงล้ำ เข้าสู่ที่พำนัก เสียงนั้นไม่ได้ออกมาจากปาก แต่มาจากอากาศรอบตัวเรา มันสั่นสะเทือนไปถึงซี่โครง เพื่อนร่วมทีมที่ชื่อยอด ซึ่งเป็นคนแรกที่พยายามแตะไหโบราณ ก็ทรุดตัวลงกับพื้นทันที ดวงตาของเขากลอกขาว น้ำลายฟูมปาก ราวกับถูกไฟฟ้าช็อตอย่างรุนแรง ออกไป เดี๋ยวนี้ ที่นี่มีเจ้าของแล้ว ทันใดนั้น แรงลมก็พัดโหมกระหน่ำอยู่ภายในห้องโถงคับแคบทำให้ฝุ่นผงและเศษหินปลิวว่อน ไฟฉายของเราเริ่มกระพริบทีๆจนดับไปในที่สุด เราตกอยู่ในความมืดสนิทที่หนาวเหน็บ และเต็มไปด้วยเสียงคำรามที่ไม่อาจระบุที่มาได้ ผมรู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างที่เย็นเฉียบและแข็งกร้าวมาบีบเข้าที่ต้นคอ แต่ไม่มีอะไรปรากฏให้เห็น เอาคืน ไป เสียงกระซิบที่ข้างหูผม เราต่างพยายามคลานหนีออกจากห้องโถงนั้นอย่างไม่คิดชีวิต ทุกคนตื่นตระหนกจนทำอะไรไม่ถูก ยกเว้นหัวหน้าทีมที่ยังพอมีสติ เขาตะโกนสั่งให้ทุกคนคลานตามรอยเชือกนำทางกลับไป เมื่อเราวิ่งออกมาจากปากถ้ำได้สำเร็จ แสงอาทิตย์ก็สาดส่องลงมาพร้อมกับความโล่งใจที่แสนสาหัส พวกเรามองหน้ากันอย่างเลิ่กลั่ก ส่วนยอดเพื่อนร่วมทีมของเราที่ถูกเล่นงานไปก่อนหน้านั้น ยังคงมีอาการสั่นไม่หยุด และไม่สามารถพูดจาได้อีกเลยตั้งแต่วินาทีนั้น เราไม่กลับเข้าไปในถ้ำนั้นอีกเลย และไม่ได้เปิดเผยเรื่องห้องโถงแห่งสมบัติให้ใครรู้ เพื่อเป็นการเคารพและสงบต่อสิ่งลี้ลับที่เฝ้าถ้ำแห่งนั้น เล่าลือกันว่า ผีเฝ้าถ้ำตนนั้น คือวิญญาณของอดีตกษัตริย์ หรือผู้พิทักษ์ธรรม ที่บำเพ็ญตบะอยู่ในถ้ำและยังคงทำหน้าที่ปกป้องสมบัติและโบราณวัตถุในถ้ำเขาอังคาร จวบจนปัจจุบัน ใครที่ล่วงล้ำโดยไร้ซึ่งความเคารพ ย่อมต้องเผชิญหน้ากับความพิโรธของผีเฝ้าถ้ำเขาอังคารตลอดไป